ความบังเอิญนะคะ เราก็มาแถวท่าเตียนเนาะพอดีเห็นร้านนี้มีของโปรดเราชานมไข่มุกชุลลี่เฮาบังเอิญเรามาดูใกล้ๆ เจอ เอฟ ซี ค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี คุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ห้อยอะไรเข้าไปดูใกล้ๆบังเอิญมาก ห้อยปิดตานัทนะเนื้อเกสร
ครับ
เก็บมานานยังคะเนี่ย
อืมแต่แต่องค์นี้ไม่ค่อยสวย
ก็สวยอยู่นะ
สมัยก่อนพระผมมีเป็นร้อยร้อยองค์เลย
เป็นร้อยเลยเหรอ
จริงๆผมไม่โกหกเพราะ
เป็นร้อย
ผมกับพรรคพวกกันไปที่วัดประดู่อะเช่ากัน
บ่อยเลยใช่ไหม
ตั้งแต่องค์ละร้อยอ่ะ
องค์ละร้อยถูกต้องค่ะ
เออ ทั้งนั้นเลยยิ่งองค์ใหญ่ๆยิ่งปิดตาจัมโบ้อะไรผมมีทุกรุ่นแต่หลังๆนี่พรรคพวกเล่นกันเยอะก็เลยขอมั่งแลกมั่งอะไรมั่งจนสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย
อ่า คุณลุงมีทุกรุ่น อ่า ไม่เหลือเหลือองค์นี้
เหลือองค์เดียว
บอกคุณลุงคร่าวๆละกัน
อ๋อแล้วก็เหลือปกมะขาม
ปกมะขามนัทนาเกสรตอนนี้เล่นหาต้องมีแสนกว่าบาท
อ่า
แสนกว่าบาทแล้วจากหนึ่งร้อยวันนั้น
ครับ
แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาชิมชานมกัน
ครับ
เท่าไหร่คะคุณลุง
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาท เดี๋ยวค่อยจ่ายนะ
ครับ
รีวิวก่อน อันนี้คือของโปรดหนูอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ได้นัดกัน และร้านแถวท่าเตียนเนี่ย มีเป็นสิบยี่สิบสามสิบล้านนะคาเฟ่อะ
มีทุกซอยเลยครับ
มีทุกซอย และบังเอิญมาร้านนี้ ตอนแรกเราก็ใส่แว่นดำ คุณพี่ผู้หญิงบอกว่า อย่าเรียกคุณลุงเรียกคุณตา ดาเลยแง้มแว่นดู เฮ้ย ห้อยหลวงปู่โต๊ะ ไม่อยากจะเชื่อและรู้จริงว่าดาร้านอยู่ไหนนะ
อ่าที่ไอคอนชั้นยูจี
นี่รู้จริง รู้จริง เดี๋ยวชิมละ อืม
มาทานข้าวกันเลยครับ
มาทานข้าวค่ะ ไข่มุกนุ่มมาก สมที่คุณคุณลุงบอกว่า ต้มเอง
ต้มเองครับ
ทุกวัน
ครับ
ยังไงใครผ่านไปผ่านมา แวะมาร้านนี้ค่ะ ฝากร้านเลย ร้านอะไรคะ
อ่าร้านซุลลี่เฮาส์ครับท่าเตียนครับ
อ่า
อ่า
มานะคะ
นะครับอืม
กดไลค์หน่อยค่ะ